ของคุณคำนะ เหลืองเฮ้อสะ มีต่างหูมีมงกุฎ คุณอาสายคอนะสายคอป้าดมาเบิ่งห้านนี่พุนะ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  พุนะ พลอยทับทิม ทับทิม สิแม่นทับทิมพม่าแหละอันนี้น่ะ ป๊าด อันทับทิมสีเลือดนก งามแท้งามว่าสุมเจ้าเอ้ยพุนะแล้วก็ไข่มุกสีทองเออยกกับบักงามๆสุมเจ้าเอ้ย พุนะงามแท้งามว่า ป๊าดใส่คอยกเส้นนี้มึงนะ นะงามแท้งามว่าอยากได้เด้ น้ำใส่เอาแท้ว่า สบายดีพี่น้องป้องป่ายเมื่อสุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เดี๋ยวโบสิพาซุมเจ้ายางเลาะอยู่ที่วองกอกเนาะมองกอกหรือว่าวองกอกเนาะอยู่ที่ฮ่องกง อ่าตอนนี้ก็โบกัน อันลงเวรเนาะเฮ็ดเวียกแล้วก็อันเวลาพักเวียกโบนะโบสิพา ซุมเจ้ามาย่างเลาะอันตามริมถนนอันอยู่ที่ หม่องกอกฮ่องกงเนาะส่วนว่าสิเป็นจังใดนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go อันนี้ก็แม่น หม่องกอกเนาะใจกลาง ใจกลางเมือง หม่องกอก แถวนี้สิมีห้านคำห้านเพชรห้านพลอยหลายเด้อพี่น้อง มีแต่เพชรแต่พลอยหลายๆทางนั้นเลย อันนี้ก็ทองคำเนาะ ทองคำกับปักหลายๆลวดลายงามหูงามตา แถวนี้ห้านคำนี่สิเลี้ยงกันเป็นแถวเลยพี่น้อง คุณนะลวดลายคำ ลวดลายคำอยู่ที่ฮ่องกง อู้อันนี้คำอันนั้น เป็นอันอหย่าง อ่า เป็นมังกรเนาะ มังกร มังกรเป็นทองคำ อีอันนี้ก็สิมีเป็นใส่คอคำมีอหย่างอันนี้มัน พวกจะเป็นพวกเคลือบคำเคลือบอย่างแหละ นะราคาก็บ่ได้ถูกๆเด้อห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญฮ่องกงพุ่น สิเป็นคำบริสุทธิ์เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเนาะ ฟางนั่นก็สิเป็น ห้านอาหารแล้วก็ห้านคำอยู่ทางลุ่ม ตึกลางบ้านซองค่ะเจ้า ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็ห้านเพชรห้านพลอย ห้านเพชร ห้านเพชรห้านพลอยขายคำขาย อัญมณี ทุกอย่างเนาะ ฟากนั่นกะ คือกัน โบเฮ็ดเวียกแล้วแม่นหม่องใกล้ๆนี่อยู่หม่องอัน บุฟเฟ่เด้อโบเฮ็ดเวียก อันนี้ก็แม่นอ่า พักพักเวียกเฮาเลิกเวียกลงเวรชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลาย ก็สิได้พาสุมเจ้ามายางเวินเวินเลาะเล่น แถวนี้แหละเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปตลาดอยู่ใกล้ๆแถวนี้อีกหม่องหนึ่ง สิพาไปเบิ่งตลาดแถวนี้ ว่าสิมีหยังน่าสนใจบ่ มีอาหารทะลอกทะเลหยังบ่ยกเยกก็มีหมดเด้อนี่ยกเยก ยก ยกพม่ายกเจได ฮัลโหล อันนี้ก็สิแม่นห้านขายยาห้านขายเครื่องสำออกสำอาง ส่วนหลายที่ย่างอยู่นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวบ่ว่าสิมาจากเมืองไทยมาจากเมืองจีน ก็บักหลายๆเนาะ ส่วนคนฮ่องกงกับวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้ค่ะเจ้าก็สิไปเที่ยว เมืองจีนคือกัน โอ้อันนี้งามบ่แท้ว่าเบิ่งแม่คำอันนี้ คำ สะอ่อนเด้อยากมีเงินซื้อเด้ งามแท้งามวางแม่สุมเจ้า ใส่คอยกใส่คอเพชร คุณอามีแต่งามๆ โอ้อันนั้นเป็นหงคู่ ไปเบิ่งห้านต่อไป อันนี้ สาม ดี สาม ดี จี เจวเวลรี่ฮ่าคักขนาดไหม เบิ่งพูดอะ เพชรพลอยของคุณคำนะ เหลืองเฮ้อสะ มีต่างหูมีมงกุฎ คุณอาสายคอนะสายคอคือที่แม่นนั่นสุดแต่งงานเนาะแบบแบบคำมันสะพออันเป็นสุดเลยสุดตั้งหูแต่งงานเวลางานแต่งของคนจีนกับเจ้าสิใส่คำหลายๆนะสุดเจ้าเอ้ย งามขนาดเหลืองอารามเลย เหลืองอารามงามตาคุณนะ ตาสะอ่อนเด้ ห้านนี้กะสุดยอดเลยคำ ย่างต่อไปทางหน้าบัดนี้ เบิ่งห้านทางในกะ พระเจ้าให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าเนาะป้าดมาเบิ่งห้านนี้พุนะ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  พุนะ พลอยทับทิม ทับทิม สิแม่นทับทิมพม่าแหละอันนี้น่ะ ป้าด อันทับทิมสีเลือดนกงามแท้งามว่าสุมเจ้าเอ้ยพุนะแล้วก็ไข่มุกสีทองไข่มุกสีทองนี่ อัน หายากแล้วก็ผลิตยากเด้อ อันที่ที่ผลิตมันไข่มุกสีทองนี่ก็สิแม่นอยู่ที่ฟิลิปปินส์เนาะ ที่ผลิตอ่าไข่มุกสีทองที่งามที่สุดในโลก กูนะ สร้อยเพชรมรกตโอ้ยบ่แม่นสร้อยเพชรทับทิมป๊าดงามแท้งามว่าแล้วเจ้าสมเจ้าเบิ่งราคา ราคามันเท่าไหร่วะ ราคา เจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเหรียญฮ่องกงอู้ยงามขนาด บ่ว่าสิเป็นทับทิมไพลิน อันนี้ไพลินนี่นะ สีฟ้านี่คุณเพชรนะ แล้วก็มรกตคุณมรกตนะงามงามปื๊ด งามขนาดมรกต คุณนะบ่ได้เป็นทึกๆเด้อนี่เด้อสุมเจ้า ปาดเพชรพลอยงามแท้งามว่า มาเบิ่งยกบัดนี้นะ เออยกกับบักงามๆสุมเจ้าเอ้ย คุณนะงามแท้งามว่า ปาดใส่คอยกเส้นนี้มึงอะนะงามแท้งามว่าอยากได้เด้ น้ำใส่เอาแท้ว่า ปาด งามขนาดแล้วก็ต่างหูนี่สิเป็นเซตเลยมีแหวนมีต่างหูนะ สี่แสนเหรียญฮ่องกงเฉพาะแหวนนะนะ ส่วนต่างหูคู่นั่นหันเป็นสามสามแสนสามหมื่น ปลายฮ่องกงส่วนสร้อยคอนี่น่าสิมันเป็นล้านเหรียญเนาะ บ่ต่ำกว่าล้านเหรียญแหละ ล้านกว่าล้านกว่าเหรียญฮ่องกงแน่นอนเนาะ นี่อู้ ตัวนี้จะเป็นใส่แท้ใส่ว่าเบิ่งไหม งามแท้งามว่าสุมเจ้าเอ้ย เบิ่งเออ เดี๋ยวเปิดแสงหับแสง งามบ่สุมเจ้าเอ้ยพูนะ อันนี้แม่นนั่นนั่นเนาะ กำไลยกยกแท้เด้อ พูนะโอ้ยนะงามแท้งามว่าพูนะอันนี้มันทองคำพุ่นสร้างสร้างทองคำอันนี้นะ ช้างทองคำช้างทองคำมีเจ้าพ่อกวนอูพร้อม เป็นทองคำเนาะ อยู่ในทางในพูดกันสิสะดวกสบายค่ะเจ้าอัน นั้นนะ ตอนหับดีนะคุณเหลืองอารามคือกันห้านนี่ก็ได้ป๊าด ประเทศอันนี้รวยแท้รวยว่าคุณนะ เบิ่งคุณนะมีแต่คำมีแต่ทองคำ อยู่ฮ่องกงนี่เด้อ สะอ่อนเด้ หลายแท้หลายว่าคำ มหาเศรษฐีทั่วโลกก็มาซื้อมานั่นเนาะเพราะว่าแบบเขาเจ้างามแบบเขาเจ้าสวยดีป๊าดกำไล กำไลคอแขนนั่นทองคำอันนี้นะ งามแท้งามว่าคุณนะ สวยงามขนาด อันนี้เป็นห้านเจ้าไต่ฟก ซื้อห้านซื้อดังของฮ่องกงเนาะอันนี้ มึงลูกค้าก็หลายหลาย อู้มาเบิ่งสุดอันเพชร ห้านนี้ โอ้ยงามงามงาม บ่แม่นซื้อเสร็จนี่ค่ะเจ้าแถมตู้อันนี่ให้พร้อมบ่นี่ตู้ใส่เพชรนี่ มีสร้อยคอต่างหูแหวน แล้วก็ อันกำไลหรือว่าอันปลอกแขนเนาะ อ่ามาเบิ่งแหวนเพชรพูนะ แหวนเพชร บักงามๆสุมเจ้าเอ้ยมีแต่เม็ดใหญ่ๆ พูนะ อู้งามแท้งามว่าแหวนเพชร พูนะ ปาด อันนี้ก็ อันนี้ก็ sapphire คือกันเนาะ ruby ruby กับแม่นอ่า ruby สิแม่นอ่า ทับทิมเนาะทับทิมสีแดงเลือดนกขนาดเลยสุมเจ้าเอ้ยงามแท้งามว่าพูนะ ปาดเบิ่งเส้นทางล่างทางทางลุ่มเนี่ยมันเท่าใดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยเหรียญฮ่องกง ก็สิอันเท่าใด เงินเงินไทยเนาะก็สิประมาณ ห้าแสนหกแสนบาท ประมาณหกแสนบาทสะพด เส้นนี้นะ เห็นไหมสะอ่อนอันนี้ก็เป็นรูบี้ และส่วนอันนี้มันอัน อันนั้นเนาะอันนี้มันอันไพลินเนาะ ไพลินหรือว่า sapphire เนาะ งามขนาดอันนี้ก็ได้ คุณนะ วู้บ่ให้เว้า คุณ งามขนาด ไปย่างต่อไปแบบนี้นะ วันนี้กับวันอาทิตย์คนก็มาจับจ่ายใช้สอย กันเต็มเลยพุ่นนะ เมืองฮ่องกงโบหัน ขี่รถเมล์มากับสิไปจอดอยู่ฟากนั่นพู้นแหละไปจอดอยู่ฟากพุ่นกะ สีเขียวแล่นมาเฮ็ดเวียกแล้วบัดนั้นย่านบ่ทันเวียกตื่นสวย นะ ห้านคำอยู่พุ่นกะห้านคำหั่นน่ะเจ้าตายโฟกอันนั้นก็ได้ สิพาไปย่าง พาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อ ว่า เมืองฮ่องกงอยู่หม่องกหม่องกอกหว่องกอก นี่มันอลังการงานสร้างส่ำใด มีห้างสรรพสินค้ามีห้านอาหาร มีห้านคำมีห้านโมงห้านนาฬิกา อันนี้ก็ห้านคำอันนี้ก็เลย คำงามขนาดนี้นะ อันนี้สิแม่นห้านเดียวกันกับกับห้านพุ่น อันนี้ก็การบริการเขาเจ้าดี ห้านเจ้าไต่ฟกห้านดังที่สุดในฮ่องกง อู้ อันนี้แม่นอัน ซัฟไฟร์เนาะ หรือว่าพลอยไพลิน งามขนาดเลยทับทิม ทับทิมกับสีงามขนาดสีสวย อยู่พุ่นซื้อห้านห้านคำคือกันอันนี้ห้านบ้างใหญ่ๆห้านฟังนั่นก็ได้ เจ้าสังเจ้าสังสั้นบอก เจ้าเจ้าสั้นสั้น อันนี้มันห้านนาฬิกาห้านโมงเนาะอันนี้ ห้านโมงอุ้ยบุญโลเล็ก โลเล็กก็ได้คุณ โมงโรเล็กเนาะหรือว่านาฬิกาโรเล็กนะคะ สวยงามมากมายก่ายกองเลยค่ะ อันนี้มันห้านโมงเนาะ ห้านโมงโรเล็ก โรเล็ก เลิศ เมื่อหน้าโบสิพาซุมเจ้าย่างไปเบิงตลาดอีกแห่งหนึ่งอยู่ หม่องกอกนี่เด้อ อันนั้นกับตลาดตัวนั้นกะ มีอหย่างหลายสิ่งหลายอย่างขายคือกันอยู่พุ่นนะ อันนี้แม่นห้างสรรพสินค้านี่นะ มีครบวงจรเลยมีครบทุกอย่าง อาหารการกิน ย่างเท่าใดก็บ่สุดดอก มีแต่คำทำคำคำคำทั้งนั้นเลย ห้านคำเต็ม ห้านคำบักหลายๆ นะอันนี้ก็ห้านคำ อู้ อันนี้มันคำมัน คำเป็นอันนั้นก็มี คำเป็นแผ่นเป็นอย่างก็มี อันนั้นเป็นอันนั้นค่ะเป็นเอาไว้เห็ดโซก็ได้อันนั้นนะ นะ อันนี้มันห้านโมงทั่วไปอันนี้ ห้านโมงทั่วไปมีซิตี้เซนมีอย่างหลายๆ ยี่ห้อเนาะ โอเคเขาสิย่างไปเรื่อยๆ อันนี้มันอ่า เอ็ม ที อาร์ อันนี้ เอ็ม ที อาร์ คือ อ่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ อยู่พี่ก็มีวัดสันเด้ออยู่ฮ่องกง วัดสัน สิมี เขาเจ้าสิขายอัน พวกเครื่องสำอางอหย่างเต็มขายครบวงจรเลย เครื่องใช้หรือว่าสิเป็นเครื่องใช้เครื่องแต่งหน้ายาอหย่างมีครบ ทุกอย่างครีมทากันแดดอหย่างก็มีหมด ครีมบำรุงหน้าบำรุงตา แล้วก็ ฝาก สวัสดีสบายดี Merry Christmas and Happy New Year everyone เด้อ ฝากเข้า มา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของโบแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อ แล้วก็ ฝากกดติดตาม เพื่อ จะบ่พลาดคลิปของโบเนาะ โบก็สิเริ่มมาถ่ายคลิปอีกแล้ว อาทิตย์หนึ่งก็สิลง ก็สิให้ได้ลงประมาณสองคลิปสามคลิปก็ยังดีเนาะ หรือว่าคลิปหนึ่งก็ยังดีต่อหนึ่งอาทิตย์เนาะ อันนั้นก็สิมันซิตี้ซิตี้แบงก์บ่ ซิตี้เพจ ทางพุ่นกะ เดี๋ยวย่างไปอีก สิบ่ย่านอันสิบ่ไทย่านสิบ่ได้พาซุมเจ้าย่างไปฮอดไกลๆพุ่นซ้ำนะ เพราะว่า เดี๋ยวสิได้เข้า งานแล้วหั้นนะสิได้เข้าไปเฮ็ดเวียกแล้วนะ มันสิหมดเวลาหั้นนะ เบิ่งเบิ่งเวลาก่อน อันนี้ก็แม่นห้างสรรพสินค้าเนาะอันนี้ เบิ่งเด้อโบสิพาเจ้าเข้าย่างข้ามไปฝั่งนั้น อันนั้นแม่นสวาโรสกี้ของ อันประเทศเดนมาร์กเนาะ ของสวาโรสกี้ พวกอันลอสกี้สวาโรสกี้ ก็เป็นอีกหนึ่ง อัญมณี เครื่องตกแต่งกาย ที่สวยงาม แต่สิบ่แม่นเพชรแท้เนาะ เบิ่งข้อยสิพาซุมเจ้าย่างไปทางนั้นบัดนี้ สิทันบ่ แถวนี้ก็มีแต่ร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารหลาย หม้อง ที่ว่าอั่น โบพาไปตอนนั้นก็ตลาดอยู่ทางฟากนั่นเนาะ ตลาดตัวนั้นฟากนั่น ส่วนมื้อนี้สิลองย่างไปเบิ่งดูว่าสิทันบ่ ตลาดทางฟากพี่นะ อันนี้ก็เป็น อาหารนั่นข้างถนนเนาะของคนฮ่องกง อาหารข้างถนนในเมืองฮ่องกง พวกทอดย่าง ของมักของดอง เป็ด พะโล้เป็ด อิหยังก็เป็ดย่าง อันนี้ก็ร้านเป็ดย่างคือกัน เป็นอาหารข้างถนนเนาะ อันนี้เป็นร้านบะหมี่ฮ่องกงอันนี้ บะหมี่ฮ่องกงนี่แซ่บเด้อ อันนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารอีกอันนี้ ก็สิมีห่านตุ๋นห่านย่าง หมูหั่นหมูย่างมีไก่ มีครบซุอย่าง ข้ามไปฟากพู้นบัดนี้ อันนี้ก็เริ่มเข้าโซนตลาดแล้วได้นี่ซุมเจ้าเอ้ย เข้ามาโซนตลาดแล้วเด้ มีร้านขายหมากไม้นี่เด้ ร้านขายหมากไม้ หมากเล่น หมากเล่นอันนี้บ่เคยกินจักเทื่อ มีหมากชมพู่หมากอิหยังหลายๆอย่างเลย ทุเรียนก็มี ทุเรียนก้านหยอกก้านยาว เด้ตลาดก็อยู่ฟากนั้นเด้ตลาดนะ อันนี้มันร้านขายอัน อันนี้ร้านขายปลาอันนี้ร้านขายลูกชิ้น ร้านขายของอันแซ่หั้นนะแต่ว่าแซ่บเด้อ สิพาซุมเจ้าย่างไปตลาดพุ่นก่อน เมืองฮ่องกง พาไปย่างเบิ่งตลาด โอ้ยจักหน่อยก็จังจักหน่อยก็สิได้เข้าเวียกละ เดี๋ยวมื้อนี้โบสิพาย่างเบิ่งคร่าวๆก่อนเด้ อย่างเบิ่งคร่าวๆก่อน เด้ตลาดคนบักหลายๆ นี่น่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าโบสิพามาย่างเลาะเล่นตลาดนี่เด้อ ตลาดนี้ตลาดใหญ่อยู่ ตลาดอัน ริมมัน เขาขายเครื่องยวน กลางถนนเลยฮะนะอยู่ที่หม่องกอกเด้อ บ่ว่าคนไทยคนลาวคน ทางใดมากะ อันอาจสิคิดว่าอยู่หม่องกอกหันบ่มีตลาดนะนะ ก็สามารถมาเบิ่งได้เด้อแถวนี้ อันนี้ก็เป็น เขียงหมูอันนี้ เขียงหมู เขียงหมู เขาเจ้าสิใต้ไฟสีแดงๆเฮ็ดให้หมูมันเป็นสีชมพู เขียงหมู พาย่างไปทางในแป๊บหนึ่ง เอ๊ะเขียงหมู อันนี้ก็มีพวกขายซีนขายเนื้อขายอย่างเนาะ ขาย ยามนี้เห็นโอ้ เบิ่งเขาเจ้าซอยซีนมานะเอาซีนไปจิ้มจุ่มคนก็เรียนคิวซื้อซีนไปเฮ็ดจิ้มจุ่ม นะ ซื้อแล้วบอกให้กับเจ้าหั่นสไลด์ให้ก็ได้ เพราะว่ายามนี้ยามหนาว อยู่ที่ฮ่องกงเขาเจ้าสิมักกินจิ้มจุ่มเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้โบต้องขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อเพราะว่ามันใกล้เวลาเข้าเวียกของโบแล้วสำหรับตอนนี้โบก็ต้องขอ เวลาพอ <laughs> จะว่าจังใด มื้อหน้าโบสิพามาย่างเข้าไปตลาดทางในนี้เนาะคลิปเอาไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีไอชิเตริโยสลางเฮโย แอมเชื่องอัน บองสแลงเนียงฉันรักคุณคอยหักเจ้า แล้วกลับบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย